เพื่อการกุศลในกาชาดจังหวัดลำพูน คุณฟ้าพรหมพร ยอมแปลงกายเป็นนางแบบสาวปกากะญอในงานกาชาดจังหวัดลำพูน ซึ่งถือเป็นงานเพื่อสาธารณกุศล โดยได้ระดมเอานางแบบกิตติมศักดิ์มาเป็นนางแบบในงานที่เป็นการกุศลในครั้งนี้ ซึ่งก็มีนางแบบที่มีชื่อเสียงหลายท่านที่ยอมทำเพื่องานนี้ เพราะว่าเป็นงานการกุศลจริงๆ คืองานกาชาดจังหวัดลำพูน และคุณฟ้าพรหมพร เอี่ยมจิตเมตตา กรรมการผู้จัดการสนามกอล์ฟในเครือกัสซัน ก็เป็นหนึ่งในจำนวนนางแบบกิตติมศักดิ์ เป็นสาวปกากะญอ ในชุดผ้าฝ้ายทอพิเศษ จากชุมชนกะเหรี่ยง บ้านแม่ขนาด อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน เครื่องเงินจากชุมชนกะเหรี่ยง พระบาทห้วยต้ม อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน ในชุดเบิกฟ้าปกากะญอ ที่ตัดเย็บด้วยผ้าทอกะเหรี่ยง ลายพิเศษสุดจากชุมชนกะเหรี่ยง ตกแต่งชายเสื้อด้วยแผ่นเงินชิ้นเล็กๆ รอบตัวเสื้อ ตกแต่งเอวด้วยแผ่นเงินรอบเอวเสื้อ และสวมเครื่องเงินประดับศีรษะและร่างกายด้วยเครื่องเงินจากชุมชนกะเหรี่ยง พระบาทห้วยต้ม ถือเป็นนางแบบกิตติมศักดิ์ในงานกาชาดจังหวัดลำพูน ที่คุณฟ้าพรหมพร ยอมแปลงกายเพื่อการกุศล ซึ่งคุณฟ้าเองท่านก็เป็นคนที่ชอบทำบุญอยู่แล้ว ซึ่งไม่แปลกใจที่คุณฟ้ายอมเป็นสาวปกากะญอ วลิศลา ทินนา นิว 108 มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน